สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ อยากจะบอกว่าหยงหยีหนี zhevass ไปเที่ยวเกาะล้านมาค่ะ นี่ได้แมงดาทะเลมาฝาก zhevass ด้วยนะคะ วันนี้จะทำเมนูยำแมงดาทะเลค่ะ มาดูนะคะ ต้องใช้อะไรมั่งค่ะ มีแมงดานะคะ อันนี้หยงหยีเป็นนึ่งไว้แล้วนะคะ ซื้อมาสดๆเลยค่ะ ตัวประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนี่แหละค่ะ นึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ มีเครื่องยำแล้วค่ะ มีมะม่วงเปรี้ยวนะคะ หอมแดงซอย อันนี้เป็นผักกาดหอมซอยค่ะ แล้วก็มีน้ำยำนะคะ น้ำยำก็ง่ายๆค่ะ น้ำปลามะนาว ตำพริกแล้วก็กระเทียมปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมากรีดค่ะ กรีดตรงนี้ ไข่มันจะอยู่ข้างในนะคะ พอเรากรีดเสร็จแล้วนะคะ แกะออกมาค่ะ โอ้โห ดูไข่มันนะคะ อือหือ แน่นๆเลยค่ะ แกะไข่มันออกมาค่ะ ต่อมาเราก็จะมายำกันนะคะ ใส่น้ำยำเราลงไปค่ะ ตามด้วยทุกอย่างที่เราซอยๆไว้นะคะ ผักกาดหอม หอมแดงแล้วก็มะม่วงซอยค่ะ ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ
ชิมนะครับ แม่ยำไข่ผู้ชายหากินกับผู้หญิงไม่ใช่นะครับ อันนั้นแมงดาคน อันนี้แมงดาทะเล โอเค แม่หยงหยีก็แอบไปเที่ยวมานะครับ ได้ของฝากมาฝากผมเลย ผมเคยกินครั้งหนึ่งในชีวิต ตอนนั้นเป็นงานบวชงานอะไรนี่แหละ ผมจำไม่ได้นะครับ เขาก็ทำให้กิน ผมอยากกินอีก งวดนี้ก็ได้กินสมใจละ เป็นเยี่ยงไรหนอ อื ไข่แน่นมาก แน่นโป๊ะเลย แล้วก็กลิ่นซีฟู้ดนะครับ ไม่ใช่กลิ่นน้ำจิ้มนะ กลิ่นอาหารทะเลอ่ะ เฮ้ย อร่อย อร่อย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แม่ลมแรงพายุจะเข้านะเนี่ย อยากให้ทำเมนูไหนนะครับ คอมเมนต์ลงไว้ข้างใต้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้